สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ทุกท่านนะครับ เอ่อเพื่อนๆเทรนเนอร์เคยไหมครับเวลาไปเจอเสาเนี่ยแล้วเจอรูปแบบนี้ โกข้าวมันไก่เสานี้ไม่มีรูปนะครับ จริงๆเราสามารถยื่นการสนับสนุนเสา PokéStop โดยการแนะนำภาพได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน จะเป็นยังไงวิธีทำง่ายๆเสาพวกเนี้ย เราถ้าเราไปสถานที่เราอาจจะถ่ายรูปเก็บไว้ในที่เนี้ยผม ถ่ายรูปเก็บไว้อ่ะป้ายโกข้าวมันไก่เลยตามชื่อเสานะครับ เสาพวกนี้ไม่ได้เกิดจากการขอเสาจากเทรนเนอร์ท่านอื่นนะครับ เกิดจากระบบ มันดึง ดึง third party ดึงดึง แอปอื่นๆมาเพื่อให้เกิดเสาเองในในในพื้นที่ที่ไม่ค่อยมีเสานะครับ มันเลยทำให้ไม่มีรูป ทีนี้เราก็เลย อยากจะเพิ่มรูปให้เสาต้นนี้ละกัน สำหรับเสาโกข้าวมันไก่นะครับ เราไปที่เสานะครับ ใต้เสานะครับ มุมขวาบนลูกศรนะครับ แล้วก็สามจุดมุมขวาบนต่อไปนะครับ เลือก add a photo นะครับ มันก็มีให้เลือกว่าเราจะถ่ายรูปเลย หรือว่าเราจะเลือกรูปที่มีอยู่แล้วนะครับผม ในที่เนี้ยผมถ่ายรูปเก็บไว้เมื่อสักครู่ ผมก็เลยเลือกรูปไปเลย รูปก็ไม่ได้จะอาจจะสวยมากมากนักนะครับ มันก็จะให้เราว่าเราจะอัปโหลดรูปเลย หรือว่าเราจะ เก็บไว้อัปโหลด เวลาอื่นนะครับ อาจจะไปอัปโหลดที่ที่เรามี Wi-Fi เพราะวันนี้ผมใช้ เน็ตมือถือนะครับ การเพิ่มรูปนะครับถ้าจำไม่ผิด เทรนเนอร์จะต้องเลเวลสามสิบแปดขึ้นไปนะครับผม ก็ เป็นการ เพิ่มรูปเข้าไปในระบบนะครับ ก็ระบบก็จะ ให้คนตรวจเสาพูดกันตรงๆเข้ามา กลั่นกรองเสากลั่นกรองรูปให้ให้เสานะครับผม เดี๋ยวมันจะมีข้อความ ว่าเราได้ทำการเพิ่มรูปเข้าไปในระบบ แล้วนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะเสร็จเลยนะครับ รวมไปถึงถ้าเพิ่มสำเร็จจะมีอีเมลแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งน่าจะมีข้อความขึ้นมา อืม ใช้เวลานิดนึงนะครับ อ่า มาละ ทีนี้ เราเพิ่ม category ให้กับเสาต้นนี้ไปด้วยเลยดีกว่านะครับ อ่า ไปที่ add category นะครับ เอ่อ ข้าวมันไก่ ร้านข้าวมันไก่ น่าจะเป็น restaurant เป็น หลักๆนะครับ restaurant สามารถพิมพ์เลือกได้ อันนี้ไม่จำเป็น ไม่อยากใส่ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ ผม ผมแค่เพิ่ม ให้ดู เอ่อ ดูเพิ่มเติมเฉยๆนะครับ เรา เรา เราเลือกพิมพ์เป็นไทย restaurant เลยก็ได้นะครับ ก็ไม่ได้มีผลอะไรจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับสำหรับการ add category ให้กับ PokéStop นะครับ ทีนี้ไม่ได้หมายความว่ามันจะ เพิ่มรูปไปแล้วนะครับ ไม่ได้หมายความว่าจะ รูปจะปรากฏเลย ต้องต้องต้องรอให้ได้รับการอนุมัติก่อนนะครับ สามารถดูที่ลิงก์ข้อมูลได้ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ลงที่ คำอธิบายใต้คลิปนี้นะครับสำหรับการแนะนำที่เป็นของทาง Niantic เขานะครับผม ปึ๊บ อ่า ทีเรามาดูอีเมลนะครับ อีเมลหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับว่าได้รับ ได้รับการเพิ่มรูปแล้วนะครับโกข้าวมันไก่ แล้วก็ว่าก็เดี๋ยวรอรอการพิจารณาอีกครั้ง ถ้าเกิดผลพิจารณาเป็นยังไง ก็จะส่งอีเมล มาให้ จะแจ้งผลให้ทราบทางอีเมลนะครับ ได้มาร้านข้าวมันไก่แล้วก็ จัดข้าวมันไก่ซะหน่อยนะครับ โอเคเลยถือว่าโอเคเลยมีเสาให้หมุน หมุนเอาไอเทมม่อนให้จับกินข้าวไปสบายๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วันเวลาต่อมาอ่าเดี๋ยวผมได้รับอีเมลละ ทางอีเมลก็แจ้งว่า รูปของคุณที่ได้รับ ที่ได้ส่งมาเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายนเนี่ยอนุมัติแล้วยินดีด้วยนะครับ สามารถใช้รูปนี้ใน ในเสา PokéStop นั้นเลยนะครับ แต่ จะเป็นยังไงเดี๋ยว ขอมีเวลาว่างๆ เดี๋ยวผมจะไปให้ดู ที่เสาต้นนั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะผมไม่ผมผมข้ามไปเลย time skip มามาที่เสาต้น ที่ผมเคยมาเพิ่มรูปนะครับ ตอนนั้นเพิ่มตอนกลางวัน อันนี้ผ่านมาอีก สามสี่ วัน ดูนะครับ รูปยังไม่ขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราไปดูกด ด้านล่างจะเห็นว่ารูปปรากฏเข้ามาละ ถ้าใครไม่ทันย้อนกลับไปดูได้นะครับ กดด้านล่างนะครับ ด้านล่างขวาสุดนะครับ จะมีรูป ทีนี้ จะทำยังไงในเมื่อรูปมันเข้ามาในเสาละ ง่ายๆนะครับ กด กดรูปด้านล่างนะครับ แล้วก็กดที่เป็นรูปถูกใจนะครับหนึ่งแต้มให้มันมีให้ให้ระบบเลือกว่าจะใช้ รูปของเรานะครับ เมื่อกี้ผมผมทำการหมุนเอาของขวัญไว้นะครับทำไมผมถึงต้องหมุนเอาของขวัญ เดี๋ยวผมว่า ผมจะโชว์ให้ดู อันนี้คือเป็นอีกวันหนึ่งแล้วนะครับ ผ่านมาประมาณคืนสองคืนละ อ่าผมผมจะเช็คได้ไง เพราะผมผมไม่มีโอกาสได้ไปที่เสาต้นนั้นอีกละ เพราะว่าอยู่ค่อนข้างไกลนะครับ ผมก็เลยใช้วิธีส่งของขวัญให้เพื่อนนะครับ ดูครับ อ่า โกข้าวมันไก่ เห็นไหมครับที่เราหมุนเอาของขวัญมา มันมีรูปของเราปรากฏขึ้นละ อ่า เรากดเข้าไปดูนะครับ กดไปที่รูป รูป รูปภาพเราเลยนะครับ กดตรงรูปโปสการ์ดเลย มันจะขึ้นเลยนะครับว่า อ่า ร้านโกข้าวมันไก่เนี่ย กดเข้าไปอีก จะเห็นไหมครับว่าที่เราถูก ถูกใจหนึ่งนะครับ มีหนึ่ง หนึ่งไลค์นะครับ แล้วก็มีชื่อของ ของเราที่เราเป็น เป็นคนเพิ่ม เพิ่มรูปเข้าไปเอง ตัวเนี้ยถ้าใครไม่ทราบก็สามารถ เข้าไปดูได้นะครับ เสาบางเสาว่าเสานั้นน่ะใครเป็นคนขอรูปขอเสาไว้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นนิดหน่อยๆนะครับ เอาไว้สามารถเพิ่มเสาให้กับเสาใกล้ๆบ้านคุณได้นะครับ ยังไงขอบคุณมากที่รับ รับ รับชมรับฟังจนถึงตอนนี้ ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณครับผม